กุลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์คงคำรองอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่ให้โอกาสและก็เมตตาเช่าคณะหมอลำใจเกินร้อยต้อนรับครับสู่และก็เบิ่งแย่งเป็นอย่างดีเมื่อนี้ได้เดินขบวนพร้อมนะครับตั้งแต่หาโมงแรงเป็นต้นมาได้เห็นพี่เห็นน้องชาวจังหวัดขอนแก่นได้มาตุ่มมาโฮมกันกับงานสำคัญในมื้อนี้พี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นแน่ นะงานใหญ่แบบนี้บ่สามารถจัดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเอ่อมื้อนี้สีระบบเสียงอาจสิ เปิดแห้งบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้กลุ่มขอนแก่นลองเลี่ยนเนี่ยลองเลี่ยนเอาสไตล์เป็นเดียวเนี่ย ยากหลาย <laughs> นะพี่น้องอยู่หน้าเวทีทุกทุกท่านคือคนสำคัญของหมอลำใจเกินร้อยครับได้มาร่วมสืบสานประเพณีนะครับสีฐานเฟสติวัลมาลอยกระทงบูชาสมมานาคนำกันในค่ำคืนนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดที่ได้รับโอกาสมารับใช้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในงานสำคัญของมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับค่ำคืนนี้ครับใส่ขอเสียงคนสิโยสอดแจ้งนะครับ เสียใจเด็ดหลายดิ มองสิบได้ล่ำแกงเนี่ย
งานขอนแก่นเฮาหลายอยู่ดอก
งานขอนแก่นหลายงานอยู่พี่น้องติดตามความเคลื่อนไหวทั้งเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยตรงนี้โดยสถานการณ์นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเลื่อนหรือว่ายกเลิกเป็นบางงานพี่น้องติดตามความเคลื่อนไหวบ่ว่าจะเป็นเทือนี้เทือใดเทือต่อๆไปหากหมอลำใจเกินร้อยมาแสดงขอนแก่นก็อย่าลืมมาเฝ้ามาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจคันงานบุญบ้านเฮากับปกติก็สิสอดแกงอยู่ตามธรรมเนียม
แม่นครับ
นะครับสามทุ่มหอดสอดแกงเอาตะเว้นขึ้นเป็นเกณฑ์เลยงานจังหวัดขอนแก่นเฮาก็หลายงานบ้านศิลาโกธาก็มีแม่นบ่
แม่นครับตำบลศิลาสามคิวใน
นะครับ สามสี่งานเด้อพี่น้องบ่ให้เปิดบ่ให้เบื่อปีนี้สิบปีของหมอลำใจเกินร้อยนะครับอัปเดตทุกรูปแบบการแสดงยังหลากหลายแต่ยังเป็นหัวใจการเป็นหมอลำโมนั่นคือลำเรื่องตะกอนน้ำนองขอนแก่นหมอลำใจเกินร้อยเป็นหมอลำจากจังหวัดมหาสารคามแต่ว่า
ฤดูกาลนี้
ถือเอาทำนองขอนแก่นผ้าทีมงานหาอยู่หากินปีนี้เป็นปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อยจังใดก็ฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องมิตรหมอแคนเป็นหมอลำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเอาผลงานการแสดงมาอวดยังมีโชว์อีกหลายโชว์ที่จะมาเสิร์ฟพี่น้องครับอีกหนึ่งผลงานโชว์พิเศษฉลองสิบปีหมอลำใจเกินร้อยฉลองงานร้อยกระทงบึงสีฐานครับ นานเนิ่นนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจก็ไม่เคยมีจะเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีวันหวนคืนกลับมา ก็เพราะว่ามีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม ขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีวันนี้ช่วยหยิบโทรศัพท์แล้วก็เปิดแฟลชยกขึ้นสูงๆได้ไหมฮะ ฉลองวันลอยกระทง ช่วยเติมแสงให้กับหมอลำใจเกินร้อยได้ไหมครับ รบกวนขอแสงท่านละหนึ่งดวงครับสร้างบรรยากาศแล้วก็สีสันในค่ำคืนนี้ฮะ ก็เพราะว่ามีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมา คนนั้นยกสูงๆได้ไหมครับขอบคุณหลายๆเด้อใจดีหลาย คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิต เพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม ขอแสงคนละหนึ่งดวงแทนคำขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่น ใครที่มีแสงในมือขอให้โชคดีตลอดปีฮะ ทำอะไรขอให้สำเร็จขอให้สมหวังกับความรักขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นใครไม่ให้ความร่วมมือขอให้โดนหลอก ขอให้ถือตัว ผู้ใดบ่มีแสงในมือให้พิษกันครับผัวเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพครับ อยากได้ภาพหน้าเวทีตอนนี้ ให้ทั้งประเทศได้เห็นพลังของพี่น้องชาวขอนแก่นกับการสืบสาน การบูชาน้ำสมมาบูชานาคบึงสีฐานครับยกสูงๆฮะ ใครที่โสดขอให้เจอเนื้อคู่ครับใครที่มีคู่อยู่แล้วขอให้มีคู่ชีวิตที่ดีที่ support เรา ในทุกๆด้านโดยเฉพาะความรู้สึก ขอบคุณหลายๆครับ มังกรทองมามอบโชคให้พี่น้องขอนแก่น สิบปีของหมอลำใจเกินร้อยครับ พี่น้องปรบมือรับโชคกับมังกรทองครับ แนมลงไปทั้งลุมเห็นอีแม่ข่อยพ่อแต่ว่าหันผู้ใดบ่มีแสงนี่ให้พิษกันกับผัวก็จะเริ่มงวกหนางวกหลังแล้ว เฮ็ดให้กูในสูเฮ็ดให้กูในสูพะนะ ปาด ปานนั่นก็ย่านพิษกันกับผัวอยู่บ่แม่ เออพิษกันมือหนึ่งมือเดียวบ่เป็นหยังดอกหยอกพี่น้องเด้ออยากได้ภาพอยากได้ความร่วมมือแสงทุกดวงพี่น้องคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ ถือว่าเป็นคนสำคัญของหมอลำใจเกินร้อยในมือนี้มาสนับสนุนมาเฝ้ามาชมมาให้กำลังใจสละเวลาอันสำคัญของพี่น้องมาเบิ่งการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยหมอลำจากเมืองสารคามแต่ว่าเป็นลูกเขยเมืองขอนแก่น เออ มาแต่ว่าอันที่จริงก็มาใส่ชีวิตอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ
เออ
บ้านอยู่บ้านโน้นตุนเนี่ยอยู่มอมอเนี่ย
ซื้อไว้แปดหลังแล้ว
บอกไงมีหลังเดียวนั่นละอ้อมต้อมอยู่หัน
อย่าเอาดังไร
เปียง
เขาลองเรียน
ฮะ ผู้ใดลองเลี้ยงอ่ะ
พูดเฮียนฟัง
เอิ้นเพิ่นมาอยู่น้ำหมู่เฮาจังบ่ได้ร้องเรียน
โอ้ย เพิ่นเบิ่งหมอลำบ่เป็น
เมืองหมอแค้นดินแดนหมอลำนี่ อันนี้คือบอกถึงจังหวัดขอนแก่น เอออย่าอย่าลองเลียนเถอะ
บ่ลองจังได
อดเอาสะก่อน
สั่งรถเสียน
เปา
เออ
ให้ผมไปใส่สุดเพชรซะสุดนี่มันเป็นนักขี่กระเดียมจังไดบุ
มึงบ่เห็นติพุ่นไปรูดกินซาซ่ายาอย่างอยู่พุ่น
โอ้ ข้าจันก็บ่ต้องเรียนนิ้วเนาะขันเวลา
อืม เออ
เรียนหยังขัน
ฮะ
เรียนหยัง
กูสิพาไปเบิ่งโชว์
โซ่อยู่
ฮะ
โซ่อยู่ใส่
โซด
โซ่บักลั่นนี่บ่
โอ้ย